อ้าวดูที่คนเพื่อนเราอยู่กับของเล่นเยอะแยะเลยแต่เราก็จะมาประกอบเครื่องบินกันครับ เครื่องบินแอร์บัส โอ้ลำเบิ่มเริ่มเลยนะครับโอ้ประกอบก่อนแป๊บนึงครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นี่ โอ้ลำเบิ่มเริ่มเลย ดูสิครับ
เอาถาดอ่อนแน่เลย
โอ้ยล้อก็ไม่ค่อยตรงนะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนถาด
โอเค ประมาณนี้นะครับ ฐานอ่อนนะครับ นี้เป็นไดโนเสาร์สไปโนซอรัส สุนัข วัว สุนัขตีลังกา เดี๋ยวนะครับ โอ้โหอย่างเฟี้ยว นี่ม้าครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย